สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเจ้ตุ่มพารวยนะคะ วันนี้เจ๊ตุ่มก็พาเข้าสวนแต่เช้าเลยนะคะ วันนี้เราเข้าสวนแต่เช้ากันเลยนะคะ เก็บพริกค่ะ มาเก็บพริก เก็บพริก เก็บพริกไปป่นปลาทูค่ะ เก็บพริกกันนะคะ พี่น้อง เก็บพริกค่ะ มาชมผักสวนครัว เก็บพริกกันนะคะ พริกกำลังงาม ฝรั่งกำลังจะติดลูก เก็บพริกก่อนนะคะ จะพามาชมพริกกำลังงามค่ะพี่น้อง ออกดอกกำลังติดลูก ค่ะ พริก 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 สวนพริก อ้าว ฝรั่งลูกเล็กๆก็มีแล้วเนี่ย อ๋อ ขาวเยอะเลยพี่น้อง มีฝรั่งด้วยนะ ต้นเล็กๆ นี่เราจะพามาชมถั่วนะคะพี่น้อง ถั่วเรากำลังงาม กำลังขึ้นข้าง ชมบรรยากาศ เช้าๆ มาเก็บพริกไปป่นปลาทูค่ะ ขอบคุณนะคะทุกท่าน อันนี้ถั่วค่ะ อันนี้คือถั่ว ถั่วฝักยาว ขึ้นข้างเรียบร้อยแล้วเนี่ย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากมาย ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกเลิฟ ทุกคอมเมนต์ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขค่ะ เฮงๆ รวยๆ ปังๆ กันทุกคนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ